ใครที่อยากเรียนคณะพยาบาลม.ขอนแก่น อันนี้ต้องรู้นะครับว่าคณะพยาบาลม.ขอนแก่นได้แบ่งการรับออกเป็นทั้งหมด 3 รอบ ในรอบแรกนะครับก็คือรอบ Portfolio ซึ่งจะมีโครงการรับทั้งหมด 5 โครงการ จะมีที่นั่ง 71 ที่นั่งนะครับ ทีนี้น้องต้องไปดูนะครับว่าเรามีสิทธิ์คุณสมบัติผ่านในการสมัครโครงการไหนบ้าง อันนี้ต้องไปดูนะครับที่แผนทิ้งไว้ให้ที่ description ข้างล่างนี้นะครับ รอบที่2ครับก็คือรอบโควต้าม.ขอนแก่น อันนี้รับเยอะเหมือนกันครับ สูงสุดถึง 70 ที่นั่ง ซึ่งรอบนี้นะครับใช้คะแนน NETSAT แบบ 100% รอบนี้เน้นที่คะแนนสอบ NETSAT นะครับ รอบที่ 3 ก็คือรอบ Admission Admission เนี่ยจำนวนรับเหลือน้อยลงนะครับ เหลือ 10 ที่นั่ง โดยในรอบนี้ใช้เกณฑ์คะแนนของ ALevel นะครับแบบ 100%เลย นี่คือภาพรวมในการรับของม.ขอนแก่นนะครับทั้งหมด 151 ที่นั่ง แบ่งเป็นรอบพอร์ต 71 ที่นั่ง รอบโควต้า 70 ที่นั่ง แล้วก็รอบสุดท้ายครับ Admission อีก 10 ที่นั่ง เล็งรอบไหนไว้ เตรียมตัวสอบให้ดี แล้วความสำเร็จจะเป็นของเรา เอาใจช่วยทุกคนครับ สู้ๆ ไป รายละเอียดต่างๆ พี่แผนทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ หรือถ้าน้องคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ